สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกพี่มานพครับพี่มานพมาแวะกินกาแฟครับ มาแวะกินกาแฟแล้วก็เอาหัวมาให้ดูด้วยเพราะว่าเพื่อนๆสมาชิกก็มาถามว่าที่ลงในห้องอะไรยังไงนี่ครับดูงานนะครับ นี่ดูงานหัวในนี่ยังไม่ได้ชุบซิงค์นะครับ ถ้าแบบนี้ เฉพาะโครงเนี่ย650ครับ ถ้าชุบซิงค์เพิ่ม100ตอนแรกยังไม่ได้คิด แต่ก็ราคาเนี้ย ถ้ารู้ว่าลงทุนเท่าไหร่ เจ็บหนักอะครับ แต่ก็ ยังยึดคอนเซ็ปต์ทำตะเกียงเอามัน นี่หัวทองเหลืองครับ เดี๋ยวขอคิดต้นทุนก่อนทำใจแป๊บหนึ่ง แต่งานนี่ครับไปะเลยครับเนี่ยช่องผสมอากาศ เนี่ยครับช่างเมืองแปดริ้วครับบางน้ำเปรี้ยวคลอง18เดี๋ยวถ้า จบราคาที่เท่าไหร่เดี๋ยวแกจะโพสต์ลงที่ห้องเองอะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอลงผมเห็นผมก็จะกดแชร์ครับเดี๋ยวพี่ๆน้องๆก็ได้รู้กัน ก็มาแบ่งปันกันนะครับเพราะว่างานพวกนี้ มันลงทุนเยอะครับลงทุนเยอะมาก แล้วถ้าดูเนื้องานแล้วก็จะรู้ว่างานมันเป็นยังไง นี่ก็มาถ่ายคลิปแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มมานะครับในห้องที่ติดตามดู YouTube คืบหน้าอย่างไรก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ